พี่มา
กลับสบายดีพี่น้องสุขุสุคน กลับสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะจ๊ะเด้อ อยู่เถียงนาพาสุขเฮาคือเก่าเนาะ
แก
มื้อนี้เฮามานาพี่น้อง
แกเอาไปหรอ
มาเฮ็ดเมนู ผัดหมูใส่ ผักกาดขาว สู่ลูกสู่หลานกินเนาะ
อากาศเยอะ
พบพ้อกับเฮาคือเก่าเจสแดกเพิ่มเติมคือขาวเขียวๆเนาะ <laughs> ตัวดำใส่ตัวนี้ยังบ่เขียวอยู่หลายมื้อละ ตะกะนี่ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย หอมหวนหวน เขาก็ได้เขาในหน้านะหอมแล้ว จังได้กับผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะเด้อช่องเจสายแดกสายยาก็ได้ จัดการกันเด้อพี่น้องนี่
อืม
อืม หอมกรุ่นเลย <coughs>
แต่บ่อยากจำน้อย
เมนูในลูกไส้หมักแห้ง เฮ็ดให้เพิ่นกินก่อน เพิ่นเฮ็ดหน้าเก่งปีนี้ ขออภัยพี่น้อง <laughs> ตัวเองเฮ็ดตัวเองจาม บ่ได้ค่อยเฮ็ดกินดูผัดเนี่ยแต่ลูกชายเฮามัก
ฮักกะลำ
โมแมนผักกาดขาวลูก
อืม
เลยสวัสดีป้าลุงนะแม่
สบายดีป่าลุง บ่เห็นหน้ากันจ้า
ไม่หนากระช่างได้ยินแต่เสียง
อือหือ
มาแซ่บนำกันเด้อ
ป้าตก อยู่ปากไกลกับโฮเปดัง
เตดังล่ะ อยู่เถียงนาพาสุขเฮาเด้อ
โอ้
อีเลยอีเลยคือบ่นอนนา หึ
เลยหนาว
เลยหนาว
อืม
ผัดผักค่ะ ไม่ใช่ผัดกะเพรา ผัดผักรวมใส่หมูเยอะๆใส่ผักเยอะๆ แล้วก็เตะม่ามเจสายแดกลงไปแล้วก็อร่อย มาโทษมาเที่ยงแล้วนางก็มากินน้ำมาสั่นทางเบิง ทางเขาสิขึ้นมาทางเปื้อนไปน้องเอ้ยเมื่อคืนฝนตกเบิดคืนสอดแจ้ง ว่าสิได้ไปหาเห็ดว่าซ่าน ปวดแหนๆจนนอนบ่หลับเบิดคืน ก็ก็ก็ขออภัยพี่น้องเหยียบไม้ไม้เดือง <coughs> หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่จ้า ลูกชายได้ดังไพ่ให้นี่นะ
แทนยัง
อืม
เออทินเจ็บเจ็บเจ็บ
ผัดหมูแซ่บกาดขาว แซ่บหมดจ้าพี่น้อง กับบรรยากาศบ่มีแดดมานี่ ฝนหากะเซาดิน
อืมพอบักแม่มาเอาเจ้าเอาคือพี่บ่า
พี่บะทั้งพ่อทั้งลูก ขนอลงไปพี่น้องรสดีห้องเบิร์ด ก็เลยใส่ขนอเนาะ
ปลาบัดเดียซองห่อ
แล้วก็น้ำมันหอยลงไป แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ น้ำปลานิดๆ ยังบริชิมเลยพี่น้องน้ำปลาลงไปนะ
ง่วง
ผัดกะเพรารวมมิตรหม้อยักษ์ ฝีมือข้าน้อยเองพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกัน เสิร์ฟเลยพี่น้อง
โอ้
อืม หน้าตา
สำบายดีท่านผู้ชม
สวัสดี
พี่น้อง
ป้าลุง
สวัสดีป้าลุงมากินข้าวเช้านำกัน กับผัดหมู
พัด พัดยัง
เหมือนผัดหมู
พัดยัง
<laughs> ผัดผัก อ่ะเนี่ยไปบักหลา
มามีสอนแกงแกงสั่ง
โอ้ย
นี่
เอาเอามาอันพี่ได้เป็นหนังพระอีร้อยก็ได้
ของแซ่บของนัว
ของแซ่บของอ่อน เที่ยงล้างหน้ากับลงมาสับว่าเออเออว่าใส่
ยังมา มามามา
ฝนตกมันเปื้อน
บ่พาน้องแทนมา แกนมา
กินแล้วก็สิ จะสิไปหล่อทั้งนั้นแหละพี่น้อง
นั่นแหละกัน
สิไปรอหาเฮ็ดบ่
ไปหล่อหาเห็ดข้างเบิงสิได้ ไปกระดูกทราย
ลูกชายสิได้เยอะ
เอาได้เหรอเดี๋ยวงัว
อืม หนกโอ้ลุง
แซ่บเนาะ
แม่ บอกเฮาก็มีแต่อันนี้แหละ
อืมกินเลย มอนลงดูนะปิ่นมาสิ
คือเสียงยุ่นแท้
มันคือเสียงนอนอยู่นะ เขาห่อนไปหน่อย
แล้วดำหน้าไปตัดผม ทรงใหม่
แล้วว่าสิจงไว้เก่า
คือคนแนว
เมื่อกี้คือผีบ่
อืม
คือ
บ่เลย หึ พี่พออีร้อยคือผีบ่
อืม
อืม นับเข้ามาที่ลูก มักอายกันยาวแต่ละคน
จากมัน เอาเงินไปตัด
มือได้ของเงิน
จาก
หึ
ลง
พี่หนา
พี่หนาใช่ลูก
จังเลย
เดือนเก้า
ตอนนี้แหละกำลังจะเผาเนี่ย
อืมจะเก่าไป
อืม แบบนั้น คัน
เสียงคองัวคอกล้วยกับสนั่นหวั่นไหวอยู่พี่น้องเอ้ย มวน ผมมาอยู่ไห่อยู่หน้า
ใช้งัวบริเวณเด็กโต
เอียงจ้ะ กะลิงกะลิงน่ะ
เห็นตีเถาฮะ
อืม อืมอืม ก็
อืม
อืม
เพื่อนมุกเนาะ
ตรงไหน
อืม
ตลาด ไปช่วยเนาะ ประตู เออ ต่อไปคือต้มไก่
นั่นนั่นเราจะมากินเหรอ
อู้น้ำจิ้มมันนวด นวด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  อืม
ฝนตกเมื่อคืนเขาลงมากู้ผาเจ้าเหมื่อยลูก ฝนตกแห้งเลยเมื่อคืน
แห้งก็บ่มีน้ำ
พอดี
เออ
ห่อนพี่น้องข้างหนึ่งยำข้างหนึ่งกลืน
เออ เออ อือ
อืม อืม ไปป่อนกับปากมันจื้อ กัดขาดแล้ว
อืม
น้องกัดมือ
อืมครับ
โอ้แสบแสบแสบ
กัดจนบาดกู บ่
บาดหักบ่เจ็บ
ไปป่อนกับปากมันติ มันพ่วงพันแขวได้แขวสีเหลือง ฮะ แค่ดมวือวือกินห่อนก็ไปแล้วห่อน อ่ะลาพี่น้องเลยก็ได้ลูกมากค่ะบริกราบลาพี่น้องเลย
นอนไม่หลับ
ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจสายแดกนี่เด้อจ้ะเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เจ๊เจ๊แดงนะเด้อกดกระลงเพื่อให้แม่เจ๊เจ๊แดงนะเด้อกุ้งกุ้ง
กงกงเลยบ่ลูกอืม ขอบคุณทุกท่านเด้อจ้ะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ดันมาถึงวันนี้ แต่คนอยู่เบื้องหลังนำ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เราเนาะ บ่มีหยังสิสิตอบแทนพี่น้องเอ้ยมีแต่คำ มีแต่ความรักและความจริงใจ แล้วก็สิเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้ชมเนาะขอบคุณหลายๆสบายดี